ไปค่ะ มาแล้วค่ะ3 นาทีสเต็ม โอ้โห เอา โอ้ เอาอีกเอาอีกโอ้โห เชียร์ได้นะคะข้างเวที โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย3 นาทีเอาให้ครบ บารมีซัดหนักแบงสู้แบงสวนสวนสวน บารมี ติดเอาติดดันติดดันติด โอ้เข้าอีกเข้าอีก แบงแบงสวนแบง แบงสวนไปไปค่ะ ไปต่อค่ะ
โอ้แม่งเล็กว่ะ
ฮึบฮึบ ยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อย อู้อู้อู้ ยังไม่หมดเวลานะคะต่อ นี่คือคู่แรก
ใครชอบขอเสียงเชียร์เลยครับ และท่านใดที่สนใจอยากจะมีประสบการณ์อย่างนี้สามารถสมัครได้ที่ด้านหน้างานเลยนะครับ
กรรมการจับเวลาด้วยนะคะเหลือกี่นาทีคะจาก3 นาที ไป บารมีซัด
1 นาทีสุดท้าย
โอ้ โหบารมีเวียงสุดฤทธิ์เวียงสุดฤทธิ์ แบงค์อย่ายอมแบงค์ พักก่อนนะ เพื่อสุดท้าย ได้ค่ะไปต่อ ยังยิงได้นะคะ ไปตัดอีก ซัดเข้าไปเลย
30 วิสุดท้าย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
แบงค์แบงค์
ยอมไม่ได้นะหญิงเยอะนะหญิงเยอะนะ
โอ้ยบารมี สวนสวนสวนเข้าไป อัปคัดปุ๊บ ดันชิดผนัง
10 วิสุดท้าย
10 วินาทีเร็ว
3
หมดเวลา
ขอเสียงปรบมือให้กับคู่แรกหน่อยครับ